คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่สูตรปักหลักนะครับ เป็นปักหลักหน่วยบน ก็มีให้สองสูตรด้วยกันนะครับ เป็นหนึ่งสูตรเก่านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสูตรใหม่ มาดูสูตรเก่ากันก่อนนะครับ สูตรเก่านะครับจะเป็นสูตรแรกนะครับ สูตรที่หนึ่งก็เข้าต่อเนื่องมาด้วยกัน สิบสอง งวดนะครับ ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้ สูตรก็คือ สิบ บนบวก สิบ บน บวก สิบ บน บวก สิบ บน บวก สิบ ล่าง บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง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  ก็ใช้ ห้า หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีก ห้า ตัวแล้วก็อีกหนึ่งสูตรใหม่นะครับ ที่หามาให้ในงวดนี้นะครับ ก็เข้าต่อเนื่องมาด้วยกันประมาณ สิบ งวดนะครับ สูตรก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหน่วยบนบวก สิบ ล่าง บวก ศูนย์ บวก หนึ่ง บวก สี่ บวก หนึ่ง บวก สอง ใช้ สี่ หลักบวกกันนะครับ ตามด้วยเลขคงที่อีก ห้า ตัวนะครับ ก็จะได้เป็น ห้า เลข ทั้งสองสูตรจะได้ ห้า เลขนะครับ จับ สอง สูตรชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตรมาดูสถิติกันนะครับ งวดที่หนึ่งถึงแปดนะครับของสูตรที่หนึ่ง ถ้าเทียบกับสูตรที่สองนะครับ ก็จะเป็นงวดที่หนึ่งถึงหกนะครับ สองสูตรแรกนะครับ ก็จะมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับ เพิ่มสูตรที่สามนะครับ ที่เหมือนกันนะครับ สูตรที่สามของสูตรที่หนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าส่วนสูตรที่สองได้แปด เก้า สาม สี่ หก ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นเลขสามเลขสี่ ในงวดนี้เหมือนกันอยู่สองเลขนะครับเข้ามาก็จะเป็นเลขสามหลักหน่วยบน งวดต่อไปนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก สูตรที่สองได้ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม เหมือนกันก็จะเป็นเลขสามเลขห้าเลขหกนะครับ ที่เข้ามาก็จะเป็นเลขสามนะครับหน่วยบน งวดต่อไปนะครับหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์สูตรที่สองได้หนึ่ง สอง หก เจ็ด เก้า เหมือนกันก็จะเป็นเลขหกเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับสามเลข เข้ามาก็จะเป็นเลขเก้านะครับหน่วยบน งวดที่เก้างวดที่สิบนะครับสถิติของสูตรที่หนึ่งนะครับก็จะเทียบกับงวดที่เจ็ดกับงวดที่แปดของสูตรที่สอง งวดที่สิบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สูตรแรกนะครับสูตรที่สองได้ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง สาม เหมือนกันก็จะเป็นเลขหนึ่งกับเลขสาม เลขห้าอีกหนึ่งตัวนะครับเหมือนกันอยู่สามเลขนะครับเข้ามาก็จะเป็นเลขสามนะครับ หลักหน่วยบน แบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างสักสองงวดแล้วกันนะครับ งวดนี้นะครับหนึ่งเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งนะครับเจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก สามเลขท้ายสองตัวสาม สอง หกบวกหกบวกหกบวกหก บวกสาม หกนะครับเป็นหลักสิบบนสี่ครั้ง แล้วก็เลขสามเป็นสิบล่างนะครับหกบวกหกได้สิบสอง หกบวกหกได้สิบสองนะครับสิบสองบวกสิบสองก็ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามได้ยี่สิบเจ็ด ก็ใช้เลขเจ็ดนะครับไปบวกเลขคงที่ เจ็ดบวกศูนย์คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับก็ใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง ต่อที่สูตรที่สองนะครับห้าบวกห้าบวกสามบวกสาม ห้าบวกห้าได้สิบนะครับสามบวกสามได้หก สิบบวกหกเป็นสิบหก ก็ใช้เลขหกนะครับไปบวกเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง แล้วก็สองนะครับบวกสองคงที่ได้สี่ หกเจ็ดหนึ่งสองสี่เป็นของสูตรที่ สองนะครับจับชนกันนะครับ เลขเจ็ดนะครับตัวแรกที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร ก็เลขหนึ่งนะครับ เหมือนกันอยู่สองตัวนะครับงวดนี้ แปดเก้าศูนย์มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง หกสองสี่ก็มีเฉพาะสูตรที่สอง เหมือนกันจะเป็นเจ็ดกับหนึ่งนะครับ ไปดูนะครับหนึ่งเมษายน รางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้า หกแปดเจ็ดได้ท้ายสองตัวสาม เข้ามาเป็นเลขเจ็ดนะครับหน่วยบน หมวดต่อไปนะครับสิบหกเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดใช้วันที่หนึ่งเมษายนเป็นตัวตั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้า หกแปดเจ็ดเลขท้ายสองตัวสามหก แปดบวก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 สาม แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับ สิบหกบวกแปดได้ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกแปดได้ สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่แล้วก็สามสิบห้านะครับ ใช้เลขห้าไปบวกเลขคงที่ ห้าบวกศูนย์คงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับเป็นของสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สองนะครับหกบวกหก บวกเจ็ดบวกสาม หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองนะครับก็จะเฉพาะเลขสอง นำสองไว้บวกกับเลขคงที่ สองบวกศูนย์คงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แล้วก็แปดนะครับบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ สอง สาม เจ็ด แปด ศูนย์นะครับเป็นสูตรที่สองนะครับจับชนกันนะครับสองสูตร เลขห้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับเลขหกก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง ตัวแรกที่เหมือนกันก็จะเป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขแปด เลขเก้าก็มีเฉพาะสูตรที่หนึ่งนะครับห้า หก เก้ามีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ก็มีเฉพาะสูตรที่สอง เหลือสองเลขนะครับเจ็ดกับแปดไปดูผลกันนะครับวันที่สิบหกเมษายนแล้ววันที่หนึ่งออก สอง หก หก สอง สอง เจ็ดได้ท้ายสองตัวแปดห้า เข้ามาก็เป็นเลขเจ็ดนะครับหน่วยบน ถูกต้องนะครับ จากสองสูตรนี้หาวันที่สองพฤษภากันนะครับ ใช้วันที่สิบหกเมษายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกสอง หก หก สอง สอง เจ็ดได้ท้ายสองตัวแปดห้า สองบวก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 แปด สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองได้แปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกนะครับก็ใช้เฉพาะเลขหก นำหกบวกกับศูนย์คงที่ได้หก หกบวกกับหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะครับสูตรที่หนึ่ง หาสูตรที่สองกันนะครับ สองบวกสองบวกเจ็ดบวกแปด สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้าก็ใช้เลขเก้านะครับ นำเก้าไปบวกเลขคงที่ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ ห้า เจ็ดเป็นสูตรที่สองนะครับ สองสูตรชนกันนะครับตัวเลขที่เหมือนกันก็จะมี เลขเจ็ดนะครับตัวแรกนะครับที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขแปดไม่มีนะครับมีเฉพาะสูตรที่หนึ่งเลขเก้าเลขเก้ามีสองสูตรนะครับ แล้วก็เลขศูนย์ เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับงวดนี้หก แปดมีเฉพาะสูตรที่หนึ่ง สี่ ห้าก็มีเฉพาะสูตรที่สอง เหมือนกันก็คือเจ็ด เก้า ศูนย์นะครับของวันที่สองพฤษภาคม สรุปนะครับ ปักหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเหลือกันอยู่สามเลขนะครับสองสูตรชนกัน เลขศูนย์เลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้านะครับ จะเป็นหนึ่งสูตรเก่านะครับที่ใช้ต่อเนื่องกับงวดก่อนมาแล้วก็อีกหนึ่งสูตรใหม่นะครับ ทุกสูตรก็เป็นสูตรจากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณติดตามช่องเราไว้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ